สุดหลายคนเงินเข้าแล้วแต่สถานะยังไม่เปลี่ยนเผยสถานะที่ถูกลืมแต่เงินเข้าแบบงงๆจากที่กระทรวงการคลังได้เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเพื่อรับเงิน5 0 0 0บาทในตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการแจกเงินกันแล้วซึ่งขณะนี้กระทรวงการคลังก็ยังทยอยปรับสถานะและโอนเงินให้อยู่เรื่อยๆล่าสุด วันที่14พฤษภาคมจากการตรวจสอบบนโลกออนไลน์พบว่าในวันนี้หลายๆคนบอกว่าเงินได้โอนเข้าแล้วแม้ว่าสถานะจะยังค้างที่อยู่ที่สีเหลืองคือสถานะรอตรวจสอบและบางคนก็สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแม้ว่าเงินจะยังไม่เข้าโดยกลุ่มที่โอนเงินเข้านี้หลายคนเป็นคนที่เคยทบทวนสิทธิ์และหากเปลี่ยนเป็นสถานะสีเขียวแล้วอีกไม่นานก็จะได้รับเงิน ก่อนหน้านี้นววายละวรนแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังผออสำนักง,งานเศรษฐกิจการคลังได้กล่าวในรายการข่าวยามเช้า FM 92.5 ม e กะเฮิร์ตสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยว่าภายในวันที่15พฤษภาคมนี้จะมีการโอนเงินเราไม่ทิ้งกันให้อีก700,000รายซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนที่เลขบัญชีผิดก่อนหน้านี้ส่วนการทบทวนสิทธิ์ได้ปิดไปตั้งแต่วันที่10พฤษภาคมแล้วเราจะนําข้อมูลส่วนนี้มารวมกับเรื่องร้องเรียนและจะเรื่องประมวลผลให้เสร็จในวันที่17พฤษภาคมนี้ ล่าสุดเหตุกันท่วนหน้าสถานะนี้เปลี่ยนแล้วรอรับเงิน1,000 0บาทเข้าไปได้เลยทางด้านกระทรวงการคลังได้เปิดเผยความคืบหน้าถึงมาตรการเยียวยา5,000บาทโดยระบุว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์และ14ล้านคนคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินเยียวยาให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ ขณะที่กลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว6.1ล้านคนยังขาดอีก4 0 0 0 0คนโปรโดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์เงินมาตรการเยียวยา5,000บาทอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังได้ขยายเวลารับเรื่องร้องเรียนทุก ตามมาตรการ5,000บาทที่กรมประชาสัมพันธ์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่15พฤษภาคมเว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา8นาฬิถึง18นาฬิกาล่าสุดวันนี้เกือบค่อนประเทศดีใจกันยกใหญ่หลังสถานะ,ปะเปลี่ยนเกือบครบทุกคนแล้วบ้างก็บอกว่าเป็นสถานะที่ถูกลืมนั่นก็คือสถานะสีเหลืองให้แก้ไขาการรับเงินแต่ล่าสุดวันนี้ขึ้นเขียนแล้วว่ารอวันเงินเข้าได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่เปลี่ยนอดใจกันรอก่อนนะคะเปลี่ยนก่อนวันที่17พฤษภาคมนี้แน่นอนค่ะล่าสุดแนบวิธีการแก้ไขสำหรับคนที่ยังไม่ได้เงิน5,000บาทจากที่รัฐบาลได้เปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบ จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ5,000บาทต่อเดือนโดยต้องลงทะเบียนผ่านเวอร์วเว็บเราไม่ทิ้งกัาหนดคอมเท่านั้นซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์กันไปแล้วแต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะยกเลิกการลงทะเบียนเปลี่ยนแปลง,งข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ล่าสุดนววายละวรนแสงสนิท ผู้ำนวยการสำนักง,งานเศรษฐกิจการคลังและโคศกกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการช่วยเหลือ5,000บาทโดยระบุว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว14ล้านคนคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ ขณะที่หลังการปิดทบทวนสิทธิ์เมื่อเวลา24นาฬิกาวันที่10พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นสรุปมีผู้ขอทบทวนสิทธิ์รวมทั้งสิ้น6.5ล้านคนส่วนกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว6.1ล้านคนยังขาดอีก400,000คนโปรโด,ดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์เงินมาตรการช่วยเหลือ5,000บาทอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้สําหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สําเร็จเนื่องจากบัญชีธนาคารถูกปิดบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกินหนึ่งปีชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนเลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้วแต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามแนะนําให้ทําการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขแบบประชาชนสําหรับกลุ่มโอนเงินไม่สําเร็จโดยจะมีการโอนเงินทุกสัปดาห์ในวันอังคารโดยสามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขแตรประชาชนผ่านโมบายแบงกิ้งหรือตู้ ATM ได้ทุกธนาคารที่ท่านมีบัญชีโดยไม่ต้องเดินทางไปสาขาธนาคาร สำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะได้ง่ายๆว่าได้รับเงินมาตรการช่วยเหลือ5,000บาทหรือไม่ได้ทันทีเพียงทําตาม3ขั้นตอนต่อไปนี้1เข้าไปที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน 2. เลือกเมนูตรวจสอบสถานะที่เป็นแถบสีเทา3กรอกข้อมูลส่วนตัวอาทิหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนหมายเลขโทรศัพท์และวันเดือนปีเกิดล่าสุดใครสถานะสีเหลืองวันนี้สถานะเปลี่ยนแล้วรอรับเงินกันได้เลย สำหรับมาตรการเยียวยาวผู้ได้รับผลกระทบเราไม่ทิ้งกันโดยการลงทะเบียนผ่านเวอร์ไว้เว็บเราไม่ทิ้งการ .com คอซึ่งตอนนี้ได้ปิดรับลงทะเบียนไปแล้วผู้ที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ5,000บาทเป็นเวลา3เดือนซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว14ล้านคน คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้และจะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านเกณอีกประมาณ1.6ล้านคนซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้องและได้เปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงินเป็นช่องทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตประชาชนแล้ว ล่าสุดวันที่13พฤษภาคมวันนี้มีคนสถานะเปลี่ยนจำนวนมากโดยเฉพาะสถานะสีเหลืองคือเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลังจากที่มีสถานะรอการตรวจสอบมานานแต่ตอนนี้กระทรวงการคลังทยอยแจกสถานะสีเขียวได้รับสิทธิ์กันไปหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่มีการยื่นขอทบทวนสิทธิ์และมีผู้ทักสิทธิ์ลงพื้นที่บ้าน คาดว่าภายในวันที่17พฤษภาคมนี้จะสามารถบริหารจัดการข้อมูลผู้ลงทะเบียนทั้งหมดให้แล้วเสร็จได้ในระดับ98-99%โดยอาจจะมีกลุ่มที่ตกค้างบ้างเช่นกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมแต่ยังไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูลและกลุ่มผู้ขอทบทวนสิทธิ์ที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แล้วแต่ไม่พบตัวเนื่องจากปัจจุบันไม่ได้อยู่ตามที่อยู่ที่ได้แจ้งไว้ตอนขอทบทวนสิทธิ์ กรณีนี้จะส่งต่อข้อมูลให้ผู้วิทักษ์ศิทธิ์ในจังหวัดที่ท่านอยู่ในขณะน,นี้รับไปเป็นผู้ดูแลต่อไปซึ่งจะใช้เวลาในการดำเนินการเพิ่มขึ้นบ้างสำหรับคนที่สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวคือได้รับสิทธิ์ทางกระทรวงการคลังจะเร่งโอนเงินให้โดยเร็วที่สุดล่าสุดชัดเจนแล้วสถานะสีเหลืองได้เงินวันไหนต้องดู จากที่รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยกลุ่มหลักๆคือช่วยเหลือลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมจะได้รับเงินสนับสนุนเดือนละ5,000บาทเป็นเวลา3เดือนโดยต้องลงทะเบียนผ่านเวอร์ไวเว็บพรอมทิ้งการ c ดคล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้วซึ่งทางกระทรวงการคลังจะจ่ายเงินช่วยเหลือให้ครบ14ล้านคนภายในสัปดาห์หน้า สำหรับหลายๆคนที่สงสัยว่าสถานะสีเหลืองหรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่แก้ไขแก้ไขข้อมูลแล้วเมื่อไรจะได้รับเงินซึ่งทางธนาคารกรุงไทยได้ตอบคำถามเกี่ยวกับกรณีนี้ว่า กรณีอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขเบื้องต้นรบกวนตรวจสอบสถานะของบัญชีว่ายังครใช้งานได้ปกติหรือไม่หากใช้งานได้ตามปกติรอระบบทยอยโอนเงินให้รอบการโอนคือทุกวันอังคารโดยจะโอนยอดรวมของเดือนเมษายนเป็นเงิน1 0 0 0 0บาทอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่แก้ไข ดยกรุงไทยได้ตอบคอมเมนต์ท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สําเร็จเนื่องจากบัญชีธนาคารถูกปิดบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกินหนึ่งปีชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนเลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้วแต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องทางนี้แนะนำให้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชน สำหรับกลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จโดยจะมีการโอนเงินทุกสัปดาห์ในวันอังคารอย่างไรก็ตามสามารถผู้บัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขประชาชนผ่านโมบายแบงกิ้งหรือตู้ ATM ได้ทุกธนาคารที่ท่านมีบัญชีโดยไม่ต้องเดินทางไปสาขาธนาคารทั้งนี้สถานะสีเหลืองหรืออยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลที่แก้ไขหากตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องจะโอนให้ในวันอังคารของสัปดาห์ ล่าสุดเฮลานสถานะที่ถูกลืมวันนี้เงินเข้าแล้วและหลายคนยังรอความหวังจากเงินเยียวยา5,000บาทเพราะสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆเงิน5 0 0พันสามารถเลี้ยงปากทองได้ทั้งเดือนหรือก,ก็ว่าได้ทางด้านกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาเผยว่าจะทยอยโอนเงินให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ และจะมีการโอนเงินให้ผู้ผพันเกินอีกประมาณ1.6ล้านคนซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้องและได้เปลี่ยนแปลง,งวิธีการรับเงินเป็นช่องทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับประชาชนแล้ว ซึ่งเทรนในทวิตเตอร์มีการติดแฮชแท็กสถานะสีเหลืองเราไม่ทิ้งกันเพื่อบอกถึงการตรวจสอบเงินช่วยเหลือสถานะสีเหลืองหมายความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มหรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอบทบทวนสิทธิ์ซึ่งแสดงว่าต้องรอการตรวจสอบข้อมูลหรือการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์หลังจากที่ได้กรอกข้อมูลยืนทบทวนสิทธิ์ไปแล้วโดยสามารถเตรียมหลักฐานในการตรวจสอบข้อมูล